สวัสดีเพื่อนๆเราดร.ขวัญพนกรติวเตอร์ วันนี้เป็นคลิป EP 2 เราเริ่มด้วยการกินเคบับบริเวณโรงแรมย่านทักซิมของเราก่อนนะคะ วันนี้ เคบับไก่วันนี้อร่อยนะคะ เพื่อนๆลองชิมดู จากนั้นเราก็นั่งรถไฟเพื่อไปเที่ยวต่อในแผนที่เราวางไว้ ก็เลยเก็บบรรยากาศบริเวณข้างๆทางมาให้เพื่อนๆได้ชมระหว่างที่เรานั่งรถไฟไปเที่ยวในวันนี้ บ้านเมืองของประเทศตุรกีค่อนข้างสะอาดนะคะ แล้วก็ผู้คนมีความเป็นมิตรมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่มัสยิดฮาเกียโซเฟียกันแล้วนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ กับผู้คนของชาวตุรกีในวันที่อากาศแจ่มใส เขาก็มาพักผ่อนตามสวนสาธารณะ แล้วก็บริเวณมัสยิดฮาเกียโซเฟีย แล้วก็มัสยิดสุลต่านอาเหม็ดในวันนี้นะคะ มัสยิด2สถานที่นี้นะคะ มีความอลังการและยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถศึกษาได้จากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาแล้วก็สถานที่ตั้งจริงๆ เราก็เลยให้เห็นในความสวยงามภายนอกนะคะ เพราะว่าภายในเราไม่สามารถถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ อันนี้ก็เป็นสถานที่เก็บพระบรมศพของสุลต่านและพระมเหสีรวมถึงพระราชวงศ์นะคะ อันนี้ก็เป็นเสาหินที่อยู่หน้ามัสยิดสุลต่านอาเหม็ดนะ จากนั้นเราก็นั่งรถไฟมาลงที่สะพานกาลาตา มีฝรั่งน้อยเซฮายด้วย น่ารักมากๆเลยค่ะ นั่งดูผู้คนตกปลาอยู่ที่ช่องแคบบอสฟอรัสนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงบ้าน แต่ก็เดินตามเพื่อนๆขึ้นไปที่สะพานกาลาตาดูฝรั่งตกปลานะคะ ในช่องแคบบอสฟอรัสนะคะ ก็มีหลากหลายผู้คนที่มาตกปลาแล้วก็เดินชมสภาพบรรยากาศในยามเย็นวันนี้นะคะ ก็สะดุดตานิดหน่อยนะคะ กับแขกขาวในวันนี้นะคะ ซึ่งขาวจริงๆนะคะ จากนั้นเราก็เดินลงมาที่ใต้สะพานเพื่อรับประทานอาหารเย็นเป็นเมนูปลานะครับ ที่ร้านอาหารข้างใต้สะพานกาลาต้านะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ระหว่างทานก็ไม่แน่ใจว่าความสวยสะดุดตาเจ้าของร้านหรือเปล่านะคะ ก็วนเวียนมาทักทายตลอดเวลา สุดท้ายก็นำขนมตุรกีมาให้ทานนะคะ ซึ่งหวานมาก หวานตัดขาได้เลยนะคะ วันนี้คือแบบว่าแต่ก็อร่อยนะคะ อร่อยขอบคุณมากๆค่ะ จากสะพานกาลาต้าเราก็ นั่งรถไฟเพื่อกลับที่พักนะคะ เราก็นั่งรถไฟมาลงที่ย่าน Taksim Square นะคะ ในวันนี้ ก็ เก็บบรรยากาศ Taksim Square ในยามค่ำคืนมาฝากเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะกลับโรงแรมแล้วก็พักผ่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ออกเดินทางใหม่ ในสมุดเล่มใหม่ที่ประเทศตุรกี ก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดร.ขวัญในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ